เมนูเห็ดค่ะเพื่อนๆจ๋า เห็ดที่นี่มันอร่อยอ่ะ มันหวาน เราชอบผักเนาะเราก็ใส่ผักเยอะๆ ผักแมงลัก อืม มีเยอะก็ใส่เยอะ มีน้อยก็ใส่น้อย โอเค ว้าว คนไปคนมาเดี๋ยวเละ <laughs> โอ้เดี๋ยวเละ ใส่บวบ เห็ดก็เห็ดป่า บวบก็บวบเราเอง แมงลักก็เราเอง พริกก็เราเอง กระเทียมก็เราเอง แต่หอม หอมก็เราเองจ้า เนี่ย ผักสวนครัวเราเองทั้งนั้นเลย โอเคนะจ๊ะ